เมื่อธอร์เทพเจ้าสายฟ้าที่รับบทโดยคริสแฮมเวิร์ดครับต้องมาผันตัวกลายเป็นทหารรับจ้างฝีมือฉกาจโดยเขาเองได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้ไปช่วยเหลือลูกชายของมาเฟียที่ถูกจับตัวไปไม่กี่วันก่อนงานนี้ครับพี่ธอร์ของเราเพียงแค่คนเดียวนี่จะต้องทำภารกิจท้านรกโดยการบุกเข้าไปที่รังโจรครับใจกลางเมืองบังคลาเทศชายเพียงคนเดียวครับกับทหารทั้งกองทัพทว่าจุดจบของเทพเจ้าสายฟ้าคนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปสวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนก็จะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อว่า Extraction คนระห่ำภารกิจเดือดเตรียมความพร้อมก่อนไปดูภาค 2 ในไม่กี่วันนี้ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วชอบมีโฆษณาขึ้นมาคั่นผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่79 บาทต่อเดือนจากปกติ209 บาทครับเมื่อสมัครแล้วจะได้ฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงส่วนสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อื่นๆร้านเราก็มีบริการแล้วนะครับถ้าสนใจแอดมาได้เลยที่แอดไลน์ @marble ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าไทเลอร์พระเอกของเรื่องในตอนนี้ครับชายคนนี้กำลังอยู่บนสะพานท่ามกลางห่ากระสุนที่สาดมาที่ตัวเขาเพียงแค่คนเดียวในภารกิจไล่ล่าอะไรบางอย่างครับซึ่งตัวของพระเอกในตอนนี้ก็โดนกระสุนเจาะจนพรุนและไม่อาจจะเดินทำภารกิจของเขานั้นต่อไปได้ก่อนที่ตัวของไทเลอร์ครับจะล้มลงไปนอนกองกับพื้นไม่ทราบชะตากรรมก่อนที่ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดจะตัดกลับไปก่อนหน้านี้ที่เมืองมุมไบครับประเทศอินเดียชายหนุ่มคนนี้นั้นเขามีชื่อว่าโอวีมหาจันทายาทมาเฟียมหาเศรษฐีที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองนี้เลยก็ว่าได้โดยในแต่ละวันนั้นตัวของโอวีถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีมีองครักษ์คอยรับส่งแทบตลอดเวลาครับไม่ว่าชายคนนี้จะไปที่ไหนจะต้องมีคนคุ้มกันตลอด 24 ชั่วโมงมันก็เลยทำให้ตัวโอวีนั้นค่อนข้างเบื่อหน่ายกับการมีชีวิตแบบนี้เป็นอย่างมากคือเขาเองครับอยากมีอิสระในการใช้ชีวิตบ้างเหมือนกับเพื่อนๆแต่ละคนที่โรงเรียนของเขาที่อยากไปไหนก็ได้ไปครับแต่ไม่ใช่กับโอวีเลยที่ก่อนจะมืดทุกครั้งเนี่ยตัวเขาต้องกลับถึงที่บ้านแล้วและถูกสั่งห้ามออกไปไหนโดยเด็ดขาดทว่าในคืนนี้เองตัวโอวีครับก็ได้มีการนัดกับเพื่อนไว้อย่างดิบดีว่าจะออกไปเที่ยวเล่นตอนกลางคืนซะหน่อยเพื่อผ่อนคลายความเครียดบ้างโดยไม่สนคำเตือนของซาจูพ่อเลี้ยงคนปัจจุบันของเขาเลยซึ่งในคืนนั้นก็เป็นเหมือนคืนปกติทั่วๆไปนั่นแหละตามประสาวัยรุ่นครับที่สังสรรค์กันอย่างมีความสุขทว่าก่อนจะจบปาร์ตี้ในคืนนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับมันก็เกิดขึ้นมาจนได้ในตอนที่ตัวของโอวี่ได้อยู่กับเพื่อนสนิทเพียงแค่ลำพังจู่ๆครับตำรวจสองนายก็ได้เดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งคู่เพื่อติเตือนครับถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมว่าอายุยังแค่นี้แต่หัดจะมาเที่ยวเล่นแบบนี้ซะได้แต่ยังไม่ทันที่โอวี่กับเพื่อนครับจะพูดแก้ตัวจนเสร็จตำรวจในนั้นครับก็ยกกระบอกปืนขึ้นมาแล้วส่งเพื่อนสนิทของโอวี่นั้นไปคุยกับร่างม่วงในทันทีแล้วจัดการจับตัวเขาไปจนกระทั่งเช้าวันต่อมาได้มาถึงครับคุณพ่อเลี้ยงซาจูได้เดินทางมาที่คุกแห่งหนึ่งครับที่เมืองมุมไบ สถานที่ที่ขังเจ้าพ่อเมืองนี้ครับ คุณพ่อของโอวีมหาจันทร์อยู่ที่นี่แหละ โดยซาจูก็เล่าบอกหมดครับว่าเกิดอะไรกับโอวีลูกชายของเขาบ้าง ในตอนนี้ครับอาเมียอาซิฟเจ้าพ่อใหญ่ของบังคลาเทศ เป็นคนที่จับตัวลูกชายของเขาไปครับ และทางอาซิฟเองจะไม่ปล่อย จนกว่าที่ครอบครัวมหาจันทร์จะจ่ายค่าไถ่ให้กับพวกมันได้ เป็นจำนวนเงินมหาศาลครับ มันก็เลยทำให้คุณพ่อของโอวีนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการกระทำของซาจู ที่ไม่ดูแลลูกชายของเขาให้ดีกว่านี้ ปล่อยให้ถูกจับตัวแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน เรื่องนี้ครับตัวซาจูจะต้องรับผิดชอบให้ได้ ซึ่งคุณพ่อของโอวีเองก็ไม่สนใจ ซาจูจะทำยังไงก็ได้ครับ ขอให้ได้ลูกชายของเขากลับมาแบบครบทั้ง 32 ถ้าตัวซาจูทำไม่ได้แล้วล่ะก็ คุณพ่อโอวีขู่ซาจูเลยว่า ครอบครัวของซาจูนั้นจะได้ไปคุยกับร่ามะม่วงกันทุกคน นี่ก็เลยบีบให้ซาจูไม่มีทางเลือกครับ เขาจะต้องขวนขวายวิธีการในการพาตัวโอวีกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้ ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของการใช้เงินนั่นแหละ ก็แค่การจ่ายค่าไถ่ทุกอย่างก็จบแล้วทว่าตัวของซาจูเองก็รู้ดีว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้ว บัญชีส่วนใหญ่ของครอบครัวมหาจันในตอนนี้ครับได้ถูกทางแบงก์อายัดไว้เกือบหมด หลังจากจับกุมคุณพ่อของโอวีได้ การจะใช้เงินไปจ่ายค่าไถ่เนี่ยสำหรับซาจูแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนี้ครับตัวของซาจูนั้นมีเงินเหลือเก็บอยู่ไม่มาก ขนาดจะเอาไปจ้างทหารรับจ้างครับมาช่วยตัวลูกชายมหาจันกลับคืนมาเนี่ยยังอาจจะไม่พอเลย นี่ก็เลยทำให้ซาจูค่อนข้างเครียดครับ ไม่รู้จะหาทางไหนในการพาตัวลูกชายของเขากลับคืนมาอย่างปลอดภัยให้ได้ ซึ่งพอซาจูคิดไปคิดมาครับ เหมือนว่าเขาจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้ แต่มันก็อาจจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ซึ่งถึงไงครับตัวซาจูก็ต้องทำแล้วแหละ เพราะว่างานนี้มันเดิมพันกับคนในครอบครัวของเขาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเมียและก็ลูกชายของซาจูครับ ก่อนที่ว่าเหตุการณ์จะตัดมาที่ประเทศออสเตรเลีย ที่ทางฝั่งของไทเลอร์พระเอกของเรากันต่อบ้าง อดีตทหารอเมริกาครับ ที่ในตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นทหารรับจ้างอย่างเต็มตัวแล้วกำลังพักผ่อนกันอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆของเขา เนื่องจากตอนนี้ครับยังไม่มีงานเข้ามาเลยแม้แต่งานเดียว โดยงานอดิเรกของพระเอกนั้นก็คือการดำน้ำในใต้น้ำตก ซึ่งเขาชอบมันเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้ เพื่อทำสมาธิครับรำลึกถึงลูกชายที่จากไปแล้ว จนกระทั่งตกบ่ายของวันนั้น เจนิกเพื่อนสนิทของพระเอกก็ได้ขึ้นหอมาหาเขาโดยตรง เพื่อเล่าถึงงานใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ มันคืองานชิงตัวลูกเจ้าพ่อมาเฟียครับหนุ่มอินเดีย จากแก๊งคู่อริที่เมืองทากาซึ่งตัวเจนิกก็บอกเลยนะครับว่างานนี้ไม่ง่าย เพราะว่าเจ้าแก๊งคู่อริที่ว่านี้นั้น มันคุมทั้งเมืองนั้นเลยก็ว่าได้ โดยมีทรัพย์สินอำนาจไม่อาจจะประเมินค่าได้ ซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังแบบนั้นแล้ว เขาก็ตกลงรับงานนี้ในทันที โดยไม่สนเลยว่างานนี้นั้นมันจะเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากขนาดไหน ซึ่งเจนิกเองก็รู้อยู่แล้วครับ ว่าตัวไทเลอร์พระเอกนั้นมีนิสัยส่วนตัวแบบนี้ เขาชอบมากๆครับ งานอะไรที่มันท้าทายการเจอยมบาลเนี่ยยังกับว่าเขานั้นต้องการจะประชดชีวิต อยากจะเดี้ยงไปให้พ้นๆครับยังไงอย่างนั้นเลย ไม่ว่างานยากแค่ไหนชายคนนี้ก็ไม่เคยกลัว จนกระทั่งวันประชุมวางแผนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป้าหมายของพระเอกนั้นคือชายที่มีชื่อว่าโอวีมหาจันทร์หนุ่มชาวอินเดียครับที่ถูกแก๊งมาเฟียอย่างอาเมียอาซิฟเจ้าพ่อบังคลาเทศนั้นจับไปอยู่ในการครอบครองอยู่ ซึ่งแผนการแรกของพระเอกเลยก็คือ เริ่มต้นด้วยการเจรจาครับ โดยตัวพระเอกก็ได้อ้างว่า มาในนามของพวกมหาจันทร์ครับเพื่อมาไถ่ตัวโอวี่กลับไปสู่อ้อมกอดของคุณพ่อของเขาให้ได้แน่นอนสิครับว่าลูกน้องของอาเมียอาซิฟเนี่ยก็ยินดีต้อนรับตัวของพระเอกเป็นอย่างดีโดยการพาตัวเขาเนี่ยมาเช็คของว่าในตอนนี้เจ้าโอวี่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆไม่ได้เดี้ยงไปแต่อย่างใดทว่าลูกน้องของอาซิฟครับจะไม่ยอมปล่อยจนกว่าจะได้เห็นเม็ดเงินซึ่งเมื่อตัวของพระเอกครับรับรู้ได้ว่าตัวของโอวี่ยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยแผนการของเขาครับมันก็เริ่มต้นขึ้นมาในทันทีโดยตัวของพระเอกครับก็ได้ส่งสัญญาณให้ sniper คู่ใจของเขาเนี่ยยิงเปิดทางให้กับเขาเพื่อให้ตัวของพระเอกครับเปิดฉากการโจมตีใส่คนของอาซิฟในทันทีครับซึ่งไม่ว่าคนของอาซิฟเนี่ยจะมีกันกี่สิบคนในตอนนี้ก็ไม่สามารถเอาตัวของพระเอกได้ลงได้เนื่องจาก skill การต่อสู้ของชายคนนี้ครับเรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยากจริงๆตัวของพระเอกนั้นสอยหมดไม่ว่าใครมันจะเข้ามาจนสุดท้ายแล้วครับตัวของพระเอกนั้นก็เก็บคนของอาซิฟจนหมดเกลี้ยงและรีบเข้าไปปลดพันธนาการให้กับตัวของโอวี่ได้มีอิสระอีกครั้งซึ่งถึงแม้ว่าสภาพร่างกายของนายโอวี่เนี่ยจะดูไม่ค่อยจืดสักเท่าไหร่แต่พระเอกขอเพียงแค่ว่าชายคนนี้ยังพอวิ่งพอเดินได้แค่นี้ก็พอสำหรับเขาแล้วโดยหลังจากการโจมตีของพระเอกไปได้ไม่นานเนี่ยทางฝั่งของอาซิฟครับที่กำลังหมายมั่นปั้นมือหาสมุนเอกคู่ใจมาทำงานเคียงข้างกายอยู่ซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้ครับที่มีนามว่าฟาฮัดก็ค่อนข้างตรงสเปคของอาซิฟเป็นอย่างมากและเขาเองก็ต้องการจะปั้นนายฟาฮัดนี่แหละให้กลายเป็นสมุนเอกคู่ใจคนใหม่ในอนาคตของเขาให้ได้ในตอนนั้นครับตัวของนายพลใหญ่ก็ได้โผล่ตรงดิ่งมาที่ตัวของอาซิฟเพื่อรายงานถึงสถานการณ์ครับที่เกิดขึ้นกับพ่อหนุ่มเอลวีให้กับอาซิฟได้รับฟังนี่ก็เลยทำให้ตัวร้ายของเราครับรู้สึกโกรธขึ้นมาเป็นอย่างมากก่อนที่ตัวเขาจะมอบคำสั่งให้กับนายพลคนนี้ในการปิดเมืองซะและปิดระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างครับในเมืองนี้ให้หมดจดห้ามมีใครเข้าออกเมืองนี้ได้จนกว่าที่เขานั้นจะสั่งซึ่งถึงแม้ว่าตัวนายพลจะคัดค้านไปแล้วว่าการกระทำแบบนี้นี่มันน่าจะเกินไปหน่อยบอสจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายทว่าตัวอาซิฟนั้นก็ไม่สนใจแต่อย่างใดเขายื่นคำขาดให้กับท่านนายพลครับไปพาเจ้าหนุ่มคนนั้นกลับมาหาฉันให้ได้โดยไม่ต้องสนวิธีการก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกไทเลอร์กันต่อที่ในตอนนี้ครับเขาก็เดินทางมายังจุดนัดพบที่ได้มีการตระเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์สื่อสารที่นี่ครับในการเริ่มต้นกระบวนการการส่งตัวพ่อหนุ่มโอวี่กลับไปสู่อ้อมอกของคุณพ่อให้ได้ซึ่งจุดหมายปลายทางของพระเอกในตอนนี้ห่างจากนี้ครับไปเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นทุกอย่างก็จบแล้วเพราะว่าณจุดนัดพบที่ต่อไปเนี่ยมันมีเรือลำหนึ่งที่รอ standby ในการส่งตัวโอวี่ข้ามประเทศอยู่ซึ่งไทเลอร์ครับก็มีการรายงานให้กับตัวของเจนิกได้ฟังอย่างต่อเนื่องว่าในตอนนี้เขาเดินทางไปถึงไหนกันแล้วบ้างในขณะที่ทางฝั่งของเจนิกเองก็เตรียมกำลังพลครับและก็เรือไว้พร้อมหมดแล้วขอเพียงพระเอกนั้นมาส่งตัวเป้าหมายขึ้นเรือก็จบแล้วซึ่งสิ่งที่เจนิกต้องการทำในตอนนี้ครับก็คือการขอเงินโอนอีกเรื่องหนึ่งที่ทางฝั่งครอบครัวมหาจันทร์เคยดีลไว้ก่อนหน้าถ้าหากว่าเขาไม่ยอมจ่ายเงินในตอนนี้ทางฝั่งเจนิกก็ยื่นคำขาดครับจะไม่รับประกันความปลอดภัยของหนุ่มคนนี้ในทันทีเมื่อเธอยื่นคำขาดไปแล้วนี่กลับไม่ได้รับการตอบกลับจากครอบครัวมหาจันทร์แต่อย่างใด ในขณะที่ทีมของเธอที่เรือในตอนนี้ครับก็ถูกใครไม่รู้โจมตีอย่างปริศนา ก็เลยทำให้ทีมที่นางเอกเตรียมไว้ในตอนแรกเนี่ยโดนเก็บจนหมดเลยก็ว่าได้ จากนักล่าปริศนาครับ ที่ฝีมือการต่อสู้นั้นระดับพระกาฬเลยก็คงไม่เกินความจริงนะ ซึ่งเมื่อเสียงปืนได้ดังออกไปครับ ทางฝั่งของตำรวจที่ตระเวนชายแดนอยู่แถวนั้นนี่ จากคำสั่งของอาเมียอาซิฟก็ได้เข้ามาตรวจสอบที่เรือดำนั้นในทันที ก่อนที่ตัวของเจนี่ครับจะรายงานพระเอกกลับไปว่า ในตอนนี้มันจบแล้ว เราโดนซ้อนแผนว่าเรือในตอนนี้ไม่ใช่ทางออกสำหรับนายอีกต่อไปแล้วไทเลอร์ทำยังไงก็ได้ให้ออกมาจากตรงนั้นให้ได้อย่างปลอดภัยก็พอ ซึ่งเมื่อพระเอกได้รับรู้แบบนั้นครับ เขาก็ได้สั่งให้ตัวของโอวี่นั้นรีบสับตีนแตกออกไปจากป่านี้ในทันทีครับ เพื่อหาทางรอดให้ได้ เพราะว่าเราโดนซ้อนแผนกันแล้ว ซึ่งนักล่าปริศนาในตอนนี้ก็ไล่ยิงพระเอกแบบไม่พักครับ โดยหวังจะปลิดชีวิตของเขาให้ได้ ซึ่งพระเอกก็ค่อนข้างงงครับว่าชายคนนี้เนี่ยมันเป็นใครกันแน่ เป็นคนของอาซิฟหรือเปล่า แต่แล้วความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมา ว่าชายคนนี้นั้นไม่ใช่คนของอาซิฟแต่อย่างใด เขาคือชายที่มีชื่อว่าซาจูครับพ่อเลี้ยงคนปัจจุบันของโอวี่นั่นแหละ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างครับ เขาจัดการเก็บทีมของพระเอกทิ้งทั้งหมด และตามล่าตัวของพระเอกกับโอวี่ด้วย ซึ่งผมก็ไม่อาจจะบอกได้เหมือนกันครับว่าชายคนนี้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร แต่ที่แน่ครับ เขาไม่ต้องการปล่อยให้ตัวของพระเอกมีชีวิตอยู่ต่อไป อย่างแน่นอน ทีนี้เลยครับทางฝั่งพระเอกกับโอวี่ก็เหมือนจะงานเข้าแบบเต็มๆ นอกจากที่ว่าเขาทั้งคู่ครับจะเอาชีวิตรอดมาจากชาจูแล้วเนี่ย ทางตำรวจภาคพื้นดินครับที่ได้รับแจ้งจากภาคพื้นน้ำก็ได้เข้ามาเริ่มต้นกระบวนการไล่ล่าพระเอก เพื่อจับตัวโอวี่กลับไปให้ได้ ตามคำสั่งของนายพลครับลูกน้องของอาซิฟทีนี้แหละครับจากงานง่ายๆของพระเอกในตอนแรกที่แค่ส่งพัสดุทุกอย่างก็จบ ในตอนนี้ก็เป็นการด้นสดของพระเอกแบบเต็มๆแล้วครับ คือเขาในตอนนี้จะต้องพาตัวของโอวี่เนี่ยขับรถหนีเข้าไปในเมืองครับ จากการตามล่าของซาจู และก็ทางตำรวจกันอย่างดุเดือด มีการยิงกันอย่างสะบั้นหันแหลกครับวินาศสันตโรไปกันหมด ซึ่งตัวพระเอกก็ได้พาโอวี่นั้นขับรถไปในเมืองอยู่นั้น ถึงแม้ว่าตัวรถจะจนมุมไปแล้ว แต่ตัวพระเอกก็ได้หายอดทอไม่ เขาได้พาโอวี่ลงจากรถครับ แล้วก็พากันด้นสดในตึกกันต่อหนีจากการจับกุมของทางตำรวจให้ได้ ในขณะที่ทางฝั่งเจนิกครับ ก็พยายามจะวอวิทยุสื่อสารหาพระเอกอยู่ตลอดเวลา เพื่อหาทางช่วยเหลือเขาครับแทบตลอดเวลาที่ทำได้ แต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆ ซึ่งไม่ว่าทหารตำรวจครับจะโผล่กันมาสักกี่คน ตัวของพระเอกนั้นก็ไม่สน เก็บทิ้งจนหมดเลย และพอรอดจากตำรวจครับก็มาเจอซาจูอีกแหละ ที่บอกเลยว่า skill การต่อสู้ของซาจูคนนี้นั้น อย่างที่ผมได้เคยบอกไปครับ เขาคือมือพระกาฬคนหนึ่งเลย นี่ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ตัวพระเอกนั้นรับมือได้ค่อนข้างยาก ทั้งสองคนนี้ครับมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่แต่ละฝ่ายครับก็หวังจะเอาชีวิตอีกฝ่ายด้วย โดยเป้าหมายสำคัญของแต่ละคนก็คือการตัวชิงตัวของโอวีนั่นแหละ แต่ไม่ว่าตัวของไทเลอร์จะต่อสู้กับซาจูสักเท่าไหร่ ก็หาผู้ชนะไม่ได้เลย เพราะทั้งคู่ครับเก่งพอๆกัน แต่สุดท้ายผลการต่อสู้ก็จบลงตรงที่ว่า พระเอกสามารถจัดการกับซาจูได้จนอยู่หมัด โดยการขับรถชนเขา และตัวเขาเองครับก็ชิงตัวโอวี่กลับมาอยู่ในการครอบครองได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วรีบพากันครับในการขับรถบรรทุกหลบหนีการตามล่าของตำรวจกันต่อ ในขณะที่ทางฝั่งซาจูครับเขาเจ็บหนักก็จริงอยู่ แต่ยังไม่เดี้ยงแต่อย่างใด ในขณะที่ทางฝั่งพระเอกได้ขับรถบรรทุกอยู่นั้น ก็ได้มีฮอลำหนึ่งรับติดตามการกระทำของเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ว่าตัวพระเอกจะขับรถไปทางไหนเนี่ยก็จะมีคนรายงานตำแหน่งของเขาแทบตลอดเวลา พระเอกก็เลยรู้ครับว่าการขับรถแบบนี้ไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ตัวเขาจำเป็นต้องเริ่มแผนการต่อไป ก็คือการระเบิดรถบรรทุกนี้ซะ ให้เหมือนกับว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับ แล้วตัวเขากับโอวี่เนี่ยก็พากันเดินเท้าไปกบดานกันต่อ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของอาซิฟได้รับรายงานเช่นกันว่ารถบรรทุกของพระเอกมันเกิดระเบิดขึ้นมา เขาเลยมีการสั่งครับให้มีการตรวจสอบรถบรรทุกนั้นอย่างละเอียดยิบ จนกว่าจะเจอร่างของพวกเขาทั้งคู่ ถึงจะจบภารกิจได้ ในขณะที่ทางฝั่งพระเอกกับโอวี่ในตอนนี้ ทั้งคู่ครับก็หาแหล่งกบดานจนเจอในที่สุด ซึ่งมันก็คือสำนักงานเก่าๆที่หนึ่งที่ไม่น่าจะมีใครครับผ่านมาแถวละแวกนี้เป็นแน่ ในตอนนั้นเองครับตัวของนางเอกเจนิกก็ได้ติดต่อกลับมาหาพระเอกอีกครั้ง เพื่อรายงานถึงสถานการณ์ที่ตัวเขากำลังจะเจอในตอนนี้ได้ฟังว่า แผนการทั้งหมดที่เราได้ตระเตรียมกันไว้ในตอนแรก เราทุกคนโดนซ้อนแผนจากพวกของมหาจันเองนั่นแหละ คือพวกมันจงใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเบี้ยวเงินไม่จ่ายค่าจ้างรับในงวดที่ 2 หลังจากที่ได้ตัวโอวี่มาได้สำเร็จไอซาจูเลยเก็บทีมของเราทิ้งทุกคนเลย เพื่อชิงตัวโอวี่กลับไปแบบฟรีๆจนเรื่องราวครับมันก็บานปลายเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ ซึ่งเจนิกเองครับก็บอกพระเอกไปตามตรงว่า ภารกิจในครั้งนี้ครับมันล้มเหลวไม่เป็นท่าแล้ว เพราะฉะนั้นทางออกเดียวของไทเลอร์ในตอนนี้เลยก็คือ ทิ้งเจ้าหนุ่มนั้นซะ และหนีเอาตัวรอดมาเพียงแค่คนเดียวทว่าตัวของพระเอกนั้นที่เคยมีปมเรื่องของลูกชาย ที่เดี้ยงไปก่อนวัยอันควรเนี่ยเขาทิ้งเจ้าหนุ่มนี่ไม่ลงจริงๆครับ ก่อนจะยื่นคำขาดให้กับนางเอกได้รับฟังว่า เขาจะสานต่อภารกิจนี้ให้จบ นางเอกไปทำยังไงก็ได้ครับ ให้ได้เงินของเขากลับคืนมาทุกบาททุกสตางค์ซึ่งเจนิกเองก็เคารพในการตัดสินใจของพระเอก พร้อมกับบอกจุดนัดพบต่อไปของเขาครับ ห่างจากจุดที่พระเอกอยู่อีก 4 กิโลเมตร ถ้ามาถึงที่หมายได้สำเร็จนี่ พวกนายทั้งคู่อาจจะยังพอมีโอกาสรอดกันได้อยู่ ในขณะที่ทางฝั่งซาจูในตอนนี้ครับ หลังจากที่เขาเจ็บหนักจากการต่อสู้ของพระเอกเมื่อตอนกลางวัน เมื่อตกกลางคืนแบบนี้เนี่ย เขาก็ต้องมีการพักผ่อนกันตามธรรมดา ซึ่งซาจูก็ไม่ลืมครับจะโทรไปหาลูกเมีย เพื่อเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้กับพวกเขาทั้งคู่ได้ฟัง ว่าถ้าหากซาจูในอีก 12 ชั่วโมงครับ เงียบหายไปไม่ติดต่อกลับมา ทั้งคู่จงหนีไปกบดานซะ ไม่ต้องสนตัวเขาอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่ตัวซาจูครับจะบอกรักภรรยากับลูกชายเผื่อไว้เป็นครั้งสุดท้าย เผื่อว่าในวันพรุ่งนี้ครับเขาจะเดี้ยงไประหว่างที่ทำภารกิจ ก่อนที่ภาคเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอก กับตัวของโอวี่กันต่อ ที่ในตอนนี้ครับเขาเริ่มเคลื่อนพลกันอีกรอบ เพื่อเดินทางไปยังสถานที่นัดพบของเจนิกให้ได้ แต่ทว่าเรื่องราวไม่คาดฝันของทั้งคู่ครับ มันก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้สิ เพื่อแก๊งหนุ่มวัยรุ่นในซอยครับ ได้มาเจอพวกเขาทั้งคู่แบบพอดี แล้วจำหน้าพระเอกแล้วก็หน้าตาของโอวี่ได้ ไอ้แก๊งหนุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้ครับก็ไม่รอช้าหยิบอาวุธหนักของแต่ละคนขึ้นมา เพื่อสาดกระสุนใส่พวกของพระเอก โดยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชีวิตของพระเอกให้ได้เลย ซึ่งเราก็มารู้ในภายหลังครับ ว่าแกนนำของแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ ก็คือตัวของฟาฮัดเองนั่นแหละ ว่าที่สมุนเอกคนต่อไปครับของเจ้าอาซิฟ ซึ่งถ้าหากว่าฟาฮัดทำภารกิจในการเก็บพระเอกในครั้งนี้ได้สำเร็จได้ มีหวังได้เลื่อนขั้นใหญ่โตเป็นแน่ทางฝั่งพาฮัทก็ไม่รอช้าสิครับสั่งสมุนวัยรุ่นแต่ละคนของเขาเนี่ยระดมการโจมตีไปที่ทางฝั่งพระเอกและก็โอวี่อย่างต่อเนื่องแต่ถึงกระนั้นครับประสบการณ์ยังต่างชั้นกันค่อนข้างมากตัวของพระเอกเพียงแค่คนเดียวผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีครับพระเอกสามารถตบกระบาลแก๊งวัยรุ่นพวกนี้ได้จนหมดซึ่งโชคดีที่ว่าตัวของพระเอกเนี่ยถือคติใครที่ยังอายุไม่ถึงเกณฑ์พระเอกจะไม่เก็บทิ้งโดยเด็ดขาดแค่น็อกแต่ละคนครับให้หมดสติไปก็เท่านั้นพอก่อนที่ตัวของพระเอกกับโอวี่จะตัดสินใจครับในการหนีไปทางท่อระบายน้ำจะดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะเน่าเหม็นแล้วก็โสโครกมากแค่ไหนนี่แต่นี่เป็นทางออกเดียวแล้วจริงๆครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพราะทางถนนข้างบนครับมันมีตำรวจแล้วก็ทหารของทางฝั่งอาซิฟกระจายตัวอยู่เต็มไปหมดเนื่องจากเหตุยิงกันเมื่อสักครู่นี้ซึ่งในเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างไม่เป็นใจแบบนี้เนี่ยทางเลือกสุดท้ายของตัวพระเอกเองก็คือการติดต่อหาเจนิกอีกรอบเพื่อให้ตัวเธอครับติดต่อหาชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแกสปาโดยชายคนนี้นั้นคือคนอินเดียคนหนึ่งที่ตัวของพระเอกเคยช่วยชีวิตของเขามาก่อนหน้าและในเมื่อตัวของพระเอกตกระกำลำบากขนาดนี้ยังไงแกสปาก็ต้องช่วยเหลือเขาเป็นแน่ซึ่งผลมันก็ปรากฏว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับโดยแกสปานั้นได้มีการพาตัวพระเอกและก็โอวี่ขึ้นรถบรรทุกของเขาไปเพื่อไปกบดานณสถานที่แห่งหนึ่งต่อในคืนนั้นก่อนที่ตัวแกสปาครับจะเล่าบอกหมดให้กับพระเอกได้ฟังว่าในตอนนี้ครับทั่วทั้งเมืองนี้นั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลมีกลุ่มทหารตำรวจครับลาดตระเวนแทบตลอด24ชั่วโมงการจะหนีไปของพระเอกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนายอย่าลืมว่าเมืองเมืองนี้นั้นมันล้อมรอบด้วยแม่น้ำขนาดใหญ่ที่การจะข้ามเมืองไปได้เนี่ยต้องข้ามผ่านสะพานเท่านั้นซึ่งการจะพาตัวโอวี่ข้ามฝั่งไปอย่างปลอดภัยได้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตัวของพระเอกจริงๆถึงแม้ว่าตัวเขาเองครับจะมือพระกาฬขนาดไหนก็ตามโดยในคืนนั้นครับมันก็เหมือนจะจบลงตรงที่ว่าตัวของพระเอกนั้นได้มีการเล่าประวัติชีวิตของเขาส่วนหนึ่งให้กับเจ้าโอวี่ได้ฟังว่าตัวเขาเองครับเคยสูญเสียลูกชายไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองซึ่งโอวี่เองก็ไม่เข้าใจครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วทำไมตัวไทเลอร์ครับต้องเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยล่ะในเมื่อมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาซึ่งตัวพระเอกก็ได้เล่าบอกอีกต่อว่าในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตลูกชายของเขานี่ตัวของพระเอกครับไม่ได้อยู่เคียงข้างกายลูกชายแต่อย่างใดเพราะว่าในช่วงเวลานั้นตัวของพระเอกอาสาจะไปรบที่อัฟกานิสถานเพราะเขาเองนั้นทนเห็นไม่ได้จริงๆครับกับวาระสุดท้ายของเขาก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นไปซึ่งในเวลาต่อมาลูกชายของเขาก็จากไปอย่างโดดเดี่ยวซึ่งก่อนที่พระเอกจะนอนในคืนนั้นตัวของแกสปาวเองก็มาชวนเขาคุยครับถึงเรื่องทางออกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเช้าวันต่อมาว่าพระเอกนั้นจะมีทางรอดไหนไปบ้างซึ่งแกสปาวเองก็บอกพระเอกไปตามตรงว่าทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับพระเอกในตอนนี้เนี่ยคือการเก็บเจ้าโอวี่มันทิ้งซะแล้วเดินหล่อๆออกไปจากเมืองนี้แบบสบายๆทำแป๊บเดียวมันไม่เจ็บหรอกนะทว่าตัวแกสปาวก็เหมือนจะรู้ดีครับว่ายังไงแล้วตัวของพระเอกก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของเขาเป็นแน่เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวของพระเอกนั้นถือคติเรื่องอะไร แต่แกสปาวเองก็ยังไม่ยอมหยุดพูด ในตอนนี้ครับค่าหัวของโอวี่นั้นพุ่งสูงไปถึง 10 ล้านเหรียญแล้วก็ว่าได้ ถ้าเราทั้งคู่จับตัวมันส่งให้กับทางของอาซิแบ่งเงินกันครึ่งๆเนี่ย เรารวยกันทั้งคู่เลยนะเว้ย ไม่เอาหน่าไทเลอร์ เรามาร่วมมือกันจะดีกว่า ซึ่งในตอนนั้นครับตัวของพระเอกก็เหมือนจะรู้ ว่าการที่แกสปาวพูดคำนี้ออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาไปตกลงอะไรบางอย่างกับตัวของอาซิฟไว้แล้วเป็นแน่ ซึ่งในความจริงแล้วครับ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แกสปาวรับสารภาพบอกหมดว่าอาซิฟคือเพื่อนของเขา ถ้าอาซิฟรู้ว่าเขาแอบช่วยเหลือพระเอกอยู่ ยังไงครอบครัวของแกสปาวครับก็ไม่รอดเป็นแน่ นี่คือทางออกเดียวของเขาแล้วจริงๆ ได้โปรดไทเลอร์ เราสองคนมาร่วมมือกันจะดีกว่า นายเคยช่วยชีวิตฉันไว้ครั้งหนึ่ง ขอครั้งนี้ฉันช่วยนายบ้างวะและเมื่อตัวของพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่ยอมสิครับ จัดการพุ่งตัวใส่ตัวของแกสปาวเพื่ออัดเขาให้ร่วงในทันที ในขณะที่แกสปาวเองก็ไม่ยอมครับ เขางัดปลายกระบอกปืนขึ้นมา หวังจะเดินไปเก็บตัวของโอวี่ให้ได้ จนเกิดกลายเป็นการต่อสู้ครับ ระหว่างตัวของพระเอกกับแกสปาวขึ้นมาอย่างสูสี ทั้งคู่ครับต่อสู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งในตอนนั้นเสียงมันก็เกิดดังมากๆ ตัวโอวี่ครับได้เดินลงมาดูข้างล่างแล้วเจอกันว่าทั้งสองคนนี้กำลังตีกันอยู่ เขาเองก็ไม่รอช้าสิครับ หยิบปืนที่หล่นพื้นขึ้นมา แล้วสอยไปที่ร่างของแกสปาวแบบเต็มๆถึง2นัด จนเขาเองครับก็ไปคุยกับร่างมะม่วงได้สำเร็จ มันก็เลยทำให้ตัวโอวี่นั้นเสียใจกับการกระทำของเขาเป็นอย่างมาก แต่ถ้าโอวี่ไม่ทำแบบนั้นแล้ว ตัวของพระเอกครับก็ไม่รอดเงื้อมือของเพื่อนสนิทคนนี้เป็นแน่ ทีนี้เลยครับสถานการณ์ต่อไปของพระเอกจะต้องคิดให้ดีแล้ว ว่าเขาจะเดินหมากยังไง ขืนอยู่นี่ต่อไปครับไม่ใช่ความคิดที่ดีเป็นแน่ มันก็เลยบีบให้ตัวของพระเอกนั้นไม่มีทางเลือก จัดการติดต่อไปหาตัวของซาจู เพื่อขอนัดพบกับเขาเป็นการส่วนตัว ซึ่งมันก็เข้าทางซาจูเลยสิครับ โดยตัวของพระเอกเองก็มองขาดจากการต่อสู้คราวก่อนระหว่างตัวเขากับซาจู ชายคนนี้ครับไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำร้ายโอวี่แต่อย่างใด เขาแค่ไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างก็เท่านั้น เลยจำเป็นต้องล้มกระดานครับจัดการทีมของพระเอกจนหมดเกลี้ยง แต่จุดประสงค์หลักของชายคนนี้นั้น ก็คือการช่วยชีวิตของโอวี่ให้ไปถึงอ้อมกอดของคุณพ่อของเขาให้ได้ ซึ่งตัวของพระเอกครับความตั้งใจของเขานั้นก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ เขาไม่เคยสนด้วยซ้ำครับว่านี่จะเป็นเรื่องของเงิน หรือว่าของผลประโยชน์อะไร เขาขอเพียงแค่ว่าชายคนนี้ครับพ่อหนุ่มโอวี่รอดพ้นจากเงื้อมือของอาซิฟให้ได้ ซึ่งซาจูเองก็เช่นกันครับ เพราะว่าถ้าเขาทำไม่ได้แล้วก็ ครอบครัวของเขาเองครับก็ไม่รอดด้วยเช่นกัน และเมื่อทั้งสองหนุ่มนั้นมีความต้องการแบบเดียวกันแล้ว การร่วมมือกันครับระหว่างซาจูกับตัวของไทเลอร์ จึงได้เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โดยตัวพระเอกครับจะรับหน้าที่ในการดึงความสนใจให้ ในขณะที่ซาจูนั้นมีหน้าที่จะต้องพาตัวของโอวี่ครับข้ามสะพานไปอีกฝั่งให้สำเร็จ เพราะว่าอีกฝั่งในตอนนี้ ทางใจนี้กับทีมพระเอกส่วนหนึ่งจะมีการ standby รอที่อีกฝั่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแค่นายครับข้ามสะพานไปให้สำเร็จแค่นั้นพอเว้ย ทีนี้ครับพอพระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้วเนี่ยแผนการของพระเอกกับซาจู จึงเริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โดยตัวพระเอกครับก็เปิดฉากการโจมตีใส่กลุ่มทหารของอาซิฟในทันที ซึ่งทางฝั่งทหารแต่ละคนครับก็โฟกัสมาที่การโจมตีใส่พระเอกบ้างเช่นกัน ในขณะที่ทางฝั่งของซาจูครับได้ขับรถพาตัวของโอวี่เดินทางไปที่สะพานได้สำเร็จ แต่การจะเดินทางข้ามสะพานเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาแต่อย่างใด เพราะทหารแต่ละคนที่คุมด่านที่นี่ครับมีการตรวจตาใบหน้าของแต่ละคนที่ข้ามสะพานเป็นอย่างดีนี่ก็เลยไม่ใช่งานง่ายของซาจูแล้วล่ะครับในการจะพาพ่อหนุ่มคนนี้ข้ามสะพานไปให้สำเร็จให้ได้ในขณะที่ทางฝั่งพระเอกในตอนนี้ก็ยิงถล่มพวกทหารครับอย่างต่อเนื่องและเก็บพวกเขาเนี่ยไปไม่รู้กี่สิบคนแล้วแน่นอนครับว่าทางฝั่งของอาซิฟเองก็รับรู้ด้วยเช่นกันว่าทางของพระเอกเนี่ยมีการโจมตีกันเกิดขึ้นเขาได้มีการสั่งให้ระดมกองกำลังครับไปจัดการเก็บพระเอกให้ได้ที่นั่นในขณะที่ทางฝั่งซาจูเองก็ไม่สามารถปกปิดใบหน้าของโอวีได้อีกต่อไปและเมื่อพวกทหารครับได้เห็นใบหน้าของโอวีเท่านั้นแหละการเปิดฉากยิงที่สะพานครับจึงเริ่มต้นขึ้นมาบ้างและทางฝั่งอาซิฟเองก็ได้มีการส่งกองกำลังครับไปที่ทั้งสะพานและก็ที่ทางของพระเอกอยู่ซึ่ง skill การต่อสู้ของซาจูนั้นเรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยากจริงๆครับเขาเก่งกาจพอๆกับพระเอกเลยก็ว่าได้จัดการสอยทหารของอาซิฟนั้นไปได้หลายสิบคนแต่ถึงกระนั้นครับเขายังตัวคนเดียวอยู่ดีทางฝั่งของเจนิกเองที่คอย support พระเอกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเนี่ยก็ช่วยอะไรซาจูได้ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ได้แต่คอยยิง support อยู่ไกลๆก็เท่านั้นและเมื่อตัวซาจูครับรู้ดีว่าตนเองจะรับมือพวกนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงได้มีการวอวิทยุกลับไปหาทางฝั่งพระเอกให้มาสมทบเขาทีอีกแรงหนึ่งไม่งั้นแล้วโอวี่แย่แน่ๆซึ่งพระเอกเองก็รับทราบครับรีบเดินทางไปที่สภาในทันทีเช่นกันเพื่อเดินทางไปสมทบตัวของซาจูซึ่งท่านนายพลเองครับในตอนนี้ก็มองออกขึ้นปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยโอวี่มีโอกาสได้ข้ามฝั่งสำเร็จแน่ท่านนายพลเองก็ไม่รอช้าสิครับจัดการหยิบ sniper คู่ใจออกมาแล้วส่องไปที่สะพานในทันทีเพื่อหามุมดีๆครับในการยิงสอยพวกของซาจูให้ได้จนสุดท้ายแล้วนายพลก็ทำสำเร็จซาจูครับโดน sniper สอยที่กลางกระบาลจนเดี้ยงคาที่มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับตัวของโอวี่นั้นตัวลำพังคนเดียวที่สะพานแล้วซึ่งโชคดีที่ว่าในตอนนั้นตัวของพระเอกได้เดินทางมาถึงที่สะพานแบบพอดีเขาเองไม่รอช้าสิครับรีบวิ่งตามหาตัวของโอวี่แบบไม่พักเช่นกันนี่ก็เลยเปิดโอกาสให้นายพลครับเจอเป้าหมายรายที่2ในขณะที่ทางฝั่งนิกเองที่ได้ยินเสียง sniper เธอเองก็ไม่รอช้าเช่นกันพยายามจะส่อง sniper ตนเองในการตามหา sniper อีกคนที่สอยซาจูร่วงไปเมื่อตะกี้นี้แต่แม้ว่านางเอกจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับจนกระสุนนัดต่อไปเนี่ยได้ดังขึ้นมาทะลุเข้าที่ร่างของพระเอกอย่างจังเลยก็ว่าได้และกระสุนดอกนี้นี่แหละครับทำให้พระเอกนั้นล้มลงไปนอนกองกับพื้นแทบในทันทีนี่ก็เลยเปิดโอกาสให้เจนิกนั้นได้เห็นถึงตำแหน่งของ sniper คนนี้แล้วเธอเองก็จัดการสอยครับท่านนายพลจนร่วงลงไปนอนกองกับพื้นเดี้ยงตามซาจูไปแบบติดๆทีนี้ครับบนสะพานก็เหลือทหารเพียงไม่กี่นายแล้วตัวของพระเอกนั้นพยายามจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายในชีวิตของเขานี่งัดปลายกระบอกปืนขึ้นมาจัดการกับทหารแต่ละคนที่พุ่งตัวมาที่ทางของโอวี่ในขณะที่โอวี่ครับได้วิ่งไปสู่อ้อมกอดของเจนิกได้สำเร็จทีนี้แหละครับพวกเขาทั้งคู่ก็ได้แต่หวังกันแล้วแหละว่าตัวของพระเอกนั้นจะทำได้รีบข้ามสะพานครับมาอย่างปลอดภัยให้สำเร็จให้ได้ทว่าอนาคตของพระเอกในตอนนี้นั้นก็ถูกจบลงด้วยกระสุนนัดหนึ่งของฟาฮัดที่โดนคอของเขาแบบเต็มๆจนตัวของพระเอกครับก็ร่วงลงน้ำไปไม่ทราบชะตากรรมนี่ก็เลยบีบให้เจนิกไม่มีทางเลือกครับพาตัวของโอวี่นั้นหนีขึ้นฮอไปก่อนก็แล้วกันเพื่อจบภารกิจในครั้งนี้จนกระทั่งหลายเดือนได้ผ่านไปครับตัวโอวี่มหาจันนั้นได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งใหม่ที่พร้อมให้ความรู้ของเขาแบบเต็มสูบในการเติบโตมาเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าคุณพ่อของเขาในขณะที่ทางฝั่งอาซิฟเอง ที่ล้มเหลวจากภารกิจในการตามล่าตัวโอวี่กลับมา เขาเองเสียใจก็จริงครับ แต่ชีวิตนี้ยังไงก็ต้องเดินกันต่อ โดยอาซิฟในคืนนั้นครับก็มีงานเลี้ยงตามประสาคนรวยของเขานั่นแหละ แต่ทว่าในระหว่างที่เขากำลังเข้าห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์อยู่นั้น ตัวของเจนี่ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ มายืนเคียงข้างกายของอาซิฟแบบเฉยเลย และเธอเองก็ไม่รอช้าครับ จัดการหยิบปืนขึ้นมาเพื่อสอยนายคนนี้ จนเดี้ยงคาที่ ซึ่งการที่เจนิกทำแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นการแก้แค้นครับให้กับตัวของไทเลอร์ที่จากไปเพราะว่าฝีมือของไอ้นี่แหละเรียกได้ว่านี่ครับเป็นการปิดตำนานเจ้าพ่อมาเฟียที่สุดแสนจะคลาสสิกแล้วก็ง่ายดายมากๆทว่าก่อนที่ตัวหนังจะตัดจบลงไปนั้น ในตอนที่โอวี่มหาจารย์ครับกำลังว่ายน้ำอยู่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีชายคนใดคนหนึ่งกำลังจ้องมองการกระทำของโอวี่อยู่ห่างๆซึ่งเราก็เห็นเพียงแค่ภาพเบลอเท่านั้นครับจึงถ้าเราคนดูคาดการณ์กันไม่ผิดเนี่ยคนที่จ้องมองโอวี่อยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นตัวของไทเลอร์พระเอกของเรื่องก็เป็นได้ทว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้เสียก่อน ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของการมีชีวิตอยู่ของชายที่มีชื่อว่าไทเลอร์นี่แหละครับที่ทุกคนนั้นยังคงจำกันได้ดี ว่าวาระสุดท้ายของพระเอกนั้น มันจบลงตรงที่ว่าฝีมือของฟาฮาดครับได้มีการส่งลูกตะกั่วทะลุลำคอของพระเอกไปแบบเต็มๆจนเขาเองก็ร่วงตกสะพานไปไม่ทราบชะตากรรม ซึ่งในช็อตนี้ครับใครที่เห็นก็ว่าไม่รอดเป็นแน่ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของพระเอกนั้นมีงานอดิเรกชอบดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจ มันก็เลยมีความเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าการตกสะพานในครั้งนี้ของตัวพระเอกเนี่ยเขาอาจจะรอดก็ได้ ซึ่งการยืนยันคำตอบของคำถามนี้นั้น ก็อยู่ที่ฉากสุดท้ายของเรื่องนั่นแหละที่เป็นฉากที่โอวี่มหาจารย์ครับกำลังว่ายน้ำอยู่ โดยที่มีชายคนใดคนหนึ่งครับจ้องมองการกระทำของโอวี่อยู่ห่างๆ ซึ่งถ้าดูจากเงาเนี่ยยังไงครับ คนที่มองดูโอวี่อยู่ก็ต้องเป็นตัวของพระเอกเป็นแน่ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งคำตอบนี้ครับได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ในภาคที่ 2 นั้น ได้ถูกกำหนดฉายไว้แล้ว ตัวของพระเอกนั้นยังไม่เดี้ยงแต่อย่างใด พร้อมจะกลับมาลุยในสมรภูมิรบในภาคที่ 2 แบบเต็มสูบซึ่งปริศนาการรอดชีวิตของพระเอกเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าติดตามต่อจริงๆครับ ว่าเขารอดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้อย่างไร ในเมื่อร่างกายของเขาเนี่ยถูกยิงจนพรุนแถมฟาฮาครับยังยิงถูกจุดสำคัญของเขาอีกด้วยเรียกได้ว่าชายคนนี้นั้นดวงแข็งจริงๆครับ ส่วนการมาถึงของภาคที่ 2 ของหนังเรื่องนี้นั้นค่อนข้างน่าติดตามมากๆ ในเมื่อตัวร้ายอย่างอาซิฟครับได้เดี้ยงไปแล้วเนี่ยตัวของพระเอกนั้นจะต้องประมือกับใคร จะเป็นตัวของฟาฮาดหรือเปล่าว่าที่สมุนมือเอกของอาซิฟที่อาจจะขึ้นแท่นกลายเป็นมาเฟียคนต่อไปต่อจากเขา ตัวละครเดิมครับที่เคยปรากฏตัวในภาคนี้ จะไปปรากฏตัวในภาคที่ 2 อีกสักกี่คนเชียว โอวีมหาจันทร์ครับ ครอบครัวมหาจันทร์จะมาปรากฏอยู่หรือเปล่า อันนี้เราคนดูคงจะต้องไปหาคำตอบกันต่อใน Extraction ภาคต่อไป ภาคที่ 2 ครับ ที่ถ้าใครรอชมสรุปในเรื่องในภาคที่ 2 จากทางช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะมันจะสนุกและก็น่าติดตามกว่าภาคแรกอย่าง100%เต็ม อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ